นี่ได้ปล่อยไผ่ยังใกล้ชิดแล้วครับกำลังขึ้นรถตู้กำลังสิกลับครับ ยังรอครับพี่น้อง
ไปละ
ครับสวัสดีครับ
กำลังว่าจะเดินเข้าไปเนี่ย
นี่พอเฮียกลับเชิงเขาวัสดุ มื้อนี้อยู่ ไอ้สวนสุขภาพ อยู่สวนไม้ครับพี่น้องนี่ อยู่เมืองสุรินทร์ครับตอนนี้ นี่ มื้อนี้มาเบิงไผ่ พงศธรครับ เดี๋ยวจะพาเขาไปเบิง ว่า ไอ้ไผ่สิรอปานใดครับ นี่เดี๋ยวให้เบิ่งประตูทางเขากันครับ นี่ นะเดี๋ยวมาตามบ่าวเบสไปเบิ่งกันเลยครับ ไปเบิ่งความรอของเราแล้วก็ความเสียงแบบไพเราะของเราเนาะ ไปตามบ่าวเบสโอ้ไอ้นี่ไม่ใช่โฆษณาเต็นท์ไม่ใช่แล้วนี่ เข้ามาด้านในอู้ อ้าวนึกว่าข้างในจะร้อนไม่ร้อนเนี่ยเนาะ มีไอเย็นแบบ บอ แต่ว่าตอนนี้บ่าวเบสได้เบิ่งหน้าบ่าวเบสครับ ย่างเขามา อู้บ่หัวข้างในเย็นป่ะนี่โอ้ เอ้า ว่านี่น้องสาวน้องสาว ลูก น้องสาวตัว
พี่นภาลัม
บ่
ตามมาเราร้อนอีกแล้ว
<laughs> นี่ครับตอนนี้เขามาในงานแล้วครับ บ่าวเบสอาจสิถ่ายให้เบิ่งได้เป็นช็อตๆด้วยครับเพราะว่าย่านติดลิขสิทธิ์ อู้ มีเมนูหลาย อันนี้ แก้วมังกร อันนี้เหมือนผัก
ไม่ดีไหมมานั่งเดินไปเดี๋ยวไป
เฮ้ย ว่าบาปพี่ไหล เอาละครับตอนนี้เกิดการสนใจปลาไข่ ฮะ ไม่เค็มปลาไข่ก็จะมาทำไม่เค็ม แล้วจะมีน้ำจิ้ม แล้วมันจะรสชาติมันจะมันๆไม่ใช่ นี่ค่อยกินบ่อยพี่ <laughs> นี่ ปลาไข่ปลาไข่ งานมีกี่วันครับเนี่ย5 วัน วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว อ๋อ งานมึงจัดวันที่2เหลืออีก3 วันครับ มาเที่ยวกันได้ครับนี่ อยู่สวนใหม่ อยู่ตัวเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ นี่ บาเบพาเลาะ
เดี๋ยวไปดูไผ่ก่อนแป๊บ
อ๋อ
เฮ้ยชน
เดี๋ยวไปดูไผ่ก่อนแป๊บนึง
พี่ไผ่ออก พี่ไผ่ขึ้นเวทีแล้ว
ไปขึ้นเวทีแล้วไปดูไผ่ก่อน
นี่ FC บ่าวไผ่
FC หมอลำ
นี่ สทเพลงครับ ต้องมาหาอย่างแบบคลายเครียดได้จักหน่อยเนาะ
อยู่อุ่น
อยู่แต่อุดดูอยู่แต่ใน
อยู่แต่ในห้องแอร์อยู่ผ้า ศูนย์อพยพ
เนี่ยอันเนี้ยแอร์เต็มๆเลย
ออกมาเปิดหูเปิดตาจักหน่อย
อู้ วายุคือเย็นเจี๊ยบพี่นะ แอร์บอกยังไง
ส่งเสียงดังๆให้กับรักของคุณ
นี่แหละ
เฮ้ อยู่เสียง หนึ่งสองสาม
คุณครับ ไอ้ไผ่อยู่ทั้งเวที
หนึ่งสองสาม ครั้งที่สามภาวนานะฮะหมดไปผมไม่พูดอะไรไม่มีแต่เราและเราและเรา
คุณ เห็นไอ้ไผ่ปะครับ
หลับตาแล้วซัดมันไปเลยหนึ่งสองสามสุรินทร์
โอ
ส้บายใจไหม
รอระยะ
สบายใจไหม
ไกล
สบายใจอยู่ค่ะแต่ว่าไม่ว่าสิไปหาเงินใช้ได้ย่ายทางหา
มีเงินอยู่ มีเงินอยู่นี่นะ
ผมหาทางออกให้ว่าได้ถ้าผมจะเจอปัญหาอีกที่ขังครับ ฮะ
ขึ้นไอ้ไผ่
ผมมีของมาแจกได้ไหมครับ
นี่พามาเบิ่ง
ถ้าผมจะซื้อผมซื้อได้ที่ไหน
เครื่องตั้มไอ้ เข่าสมัยโบราณ
ร้านไหนครับ
ครบ
ร้านไหนจ๊ะ
โอ้ เทพ พวกตั้มก็เมา
ผมจะได้สักพวงนะครับสวยที่สุดอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ใจครับ ลุกขึ้นมาครับสุรินทร์ครับ ป้าเฮ้ย ชะเฮ้ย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 มา เฮ้ยเฮ้ยมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฟอนแม่ฟอน โอ้ยน้อง เสียง เอา ดาดาลา เอาที่สบายใจ คันสิไปน้ำเขา บอกว่ายังดอก ฮักแต่กายคือน้ำเจ้า เสียวดอกดอกทางที่ข้าม ถ้าพอดี
เอา
กว่า
ดับจอเสย
ก็คงตามน้องบ่ฟังไว้เด้ น้อง คนงามจ๋า คนงามจ๋า คนสวยจ๋า ลุกขึ้นครับ ฟอดน้ำกันเด้อ สุรินทร์สุรินทร์สุรินทร์ รัดวางนะครับ ลุกขึ้นมาฟอดน้ำกันครับสาวสุรินทร์ครับ ยาวเลย เฮ้ยเฮ้ย ฟอนครับฟอนฟอน เอาที่เธอสอน
นี่ได้ปล่อยไพ่ยังไกลคิดเลยครับกำลังขึ้นรถตู้กำลังสิกลับครับ ยังรอครับพี่น้อง คนมาขอถ่ายรูปน้ำลายแห้งครับ บ่าวเบสก็ได้รูปน้ำเพิ่นน้ำรูปนึง
น้ำขวดข้างไหน
หลังจากที่ออกมาจากคอนเสิร์ตครับนี่ ได้ยังกินกันแน่ครับผม
พาไปจับมือไผ่ พงศธรมาเมื่อกี้ คือรถตู้
นี่สาวนั้น
บ่เสียเราบ่เสียเอาลูกไปเบิ่ง
บ่าวจ่องแม่เพ่งป้าดาวครับ นี่ส้ม
สวัสดีส้ม
นี่
มาจ้ากินลูกชิ้น
ไป มีแขกมาเยือน ท่านนะ
ใครวะ
ทำเพื่อ
เอารถจอดได้เบีย
บอกนี่ใช้ยาทำเพื่อนี่ครับนกร อันนี้มากับลูกสาว น้องส้ม
ตรงนี้มีที่จอดรถนะขับรถมาจอดเลย
บอก
เอาไปเลย
จะขับมาจอดเลย
ให้มีเมนูยังไงนี่
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นปลา
มีแต่ลูกชิ้น
นี่มันยกของอะไรมานั่งตรงนี้ได้เลยเนี่ย
นั่งกับมา
ไข่ปลาหมึก
แล้วเฮาก็จบงานครับพี่น้อง ขาดแต่สาวลิ้นครับบ่ได้มานำมื้อนี้เราว่าเมื่อยบ่มักย่างเขาว่า เลยบ่ได้มานำครับ ใครมักคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้ออะไรโอ้อ่านั่นพุ่นน่ะ <laughs> อ่ะไปพอกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะครับบ๊ายบาย